โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน เมื่อลูกตาย โลกก็จะตายไปกับลูก การมาเป็นของพ่อหมายถึงการตัดสำนึกของร่าง ไม่มีใครนอกจากพ่อผู้เดียวควรได้รับการจดจำคำถามของเมอรีในวันนี้ คติพจน์อะไรที่ลูกๆควรจะจดจำอยู่เสมอ เมื่อลูกเห็นชั่วขณะสุดท้ายนั้นกำลังเข้ามาใกล้ คำตอบ ทรัพย์ของบางคนจะคงถูกฝังไว้ ราชาจะมาเอาทรัพย์ของบางคน แล้วทรัพย์ของคนอื่นๆนั้นก็ยังจะถูกปล้น ให้จดจำคติพจน์นี้ไว้ตลอดเวลาเพราะภูเขาของความทุกข์เดี๋ยวนี้ใกล้ที่จะล้ม และทุกคนก็จะตาย ลูกลูกเดี๋ยวนี้จะต้องสังเวยตัวลูกเองให้หมดกับพ่อ ทุกสิ่งของลูกกำลังจะถูกใช้ไปในหนทางที่มีค่า ลูกลูกสังเวยตัวลูกเองเพียงชาติเดียว แล้วพ่อก็สังเวยตัวท่านเองให้กับลูกๆถึงยี่สิบเอ็ดชาติสำหรับ ยี่สิบเอ็ด ชาติ ลูกจะไม่ต้องการมรดกใดๆจากพ่อแม่ทางกายของลูก ต่อมาจากยุคทองแดงเข้ามา รางวัลที่ลูกรับก็จะเป็นไปตามการกระทำของลูก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะได้รับอำนาจปกครองตัวเอง ให้สังเวยตัวลูกเองให้กับพ่อให้รักษาเป้าหมาย และจุดหมายของลูกไว้ข้างหน้าลูกตลอดเวลา จงเพียรพยายามที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสุริยวงศ์ จุดที่สอง ให้รักษาดวงตาของลูก ให้รักษาดวงตาที่สามแห่งความรู้ของลูกให้เปิดตลอดเวลาซึ่งลูกนั้นได้รับจากพ่อ ให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ที่มายาไม่ได้เข้ามาในลูก จงมาเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เต็มไปด้วยบาปด้วยไฟของโยคะ พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นผู้พิชิตการติดยึดและเป็นตัวแห่งการจดจำและก็อยู่ อย่างมั่นคงสม่ำเสมอด้วยการทำพ่อให้เป็นของลูกในทุกความสัมพันธ์ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตการติดยึดและเป็นตัวแห่งการจดจำและอยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคงด้วยการทำพ่อให้เป็นของลูกในทุกความสัมพันธ์ตลอดเวลา เพื่อที่จะมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดและเป็นตัวแห่งการจดจำจงทำพ่อให้เป็นของลูกในทุกความสัมพันธ์ อย่าได้ให้สติปัญญาของลูกติดยึดอยู่กับใครในความสัมพันธ์ทางกาย ถ้ามีการติดยึดอยู่กับใครๆสติปัญญาของลูกก็จะเล่ร่อนลูกจะนั่งลงที่จะจดจำพ่อและแทนที่จะเป็นเช่นนั้นลูกก็จะจดจำคนที่ลูกติดยึดด้วย บางคนมีการติดยึดอยู่กับเงินบางคนมีการติดยึดอยู่กับอัญมณี ของเขาและบางคนก็มีการติดยึดอยู่กับความสัมพันธ์ของเขา ที่ไหนก็ตามที่สิ่งเหล่านั้นอยู่สติปัญญาของเขาก็จะไปที่นั่น ถ้าสติปัญญาของลูกนั้นถูกดึงไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยสิ่งเหล่านั้นลูกก็ไม่สามารถคงอยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคงได้ คติพจน์ในวันนี้จงทำธรรมชาติของลูกให้เป็นคนรับใช้ของลูกแล้วความเศร้าก็จะจากไป จงทำธรรมชาติของลูกให้เป็นคนรับใช้ของลูกแล้วความเศร้าสร้อยก็จะจากไปได้อัจฉะโอมชานติ